Cherry, cherry, boom, boom.
Perfectly compressed.
ยิ้มแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ในบรรยากาศที่แสนที่จะสวยงามแล้วก็สบายจริง ๆ นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณสู่รายการทัวร์อิ่มท้อง อยู่กับแมนธนรัตน์กิตยาการครับ แล้ววันนี้ครับแมนพาคุณมาแถวเชิงทะเลครับ จากอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเลี้ยวซ้ายมาทางเชิงทะเลสักอึดใจหนึ่งครับ ทางขวามือคุณจะเจอกับนี่เลยครับ Ceramic of Phuket สวยงามมากกับเซรามิกที่ cool ยอดเยี่ยมจริง ๆ นอกจากนั้นนะครับ ใครจะรู้ว่าที่นี่มีร้านอาหารอร่อยๆ ซ่อนตัวอยู่ด้วย นั่นก็คือ เซรามิคคิกเช่น มาเลย